ดูเชอรี่ค่ะ ที่หลงเหลือมาจาก เอ่อ หลงเหลือมาจากนกค่ะ เราใช้ไอ้ เนี่ยค่ะ สแลนนะคะ คุมมันไว้ได้บางส่วนนะคะ เป็นเชอรี่พันธุ์ จะบอกว่าขาวก็ไม่ใช่ขาวนะ เพราะมันเวลามันสุกมันก็จะออกสีนี้ค่ะ หวานนะคะ พันธุ์นี้ก็หวานนะคะ โดยปกติเราจะเห็นแต่สีแดงเนาะ แต่เนี้ยมันเป็นสีขาวออกส้มๆอะค่ะ ถ้าสุกเต็มที่ก็คงจะเป็นสีส้มๆนะคะ เนี่ยค่ะ หลงเหลือจากนกนะคะ อันนี้ที่สวนของเรานะคะ สวนของเราเอง ต้นไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่า ได้กินลูกละ เนี่ยค่ะ อีกกิ่งหนึ่งนะคะ มีสองกิ่ง สามกิ่งที่แบบยังหลงเหลือจากนกเนาะค่ะ ผลผลิตจากสวนของเราค่ะ เชอรี่ค่ะ อันเนี้ยตอนที่มันยังไม่สุกนะ มันออกเป็นสีขาวนะคะ เหมือน เราก็คิดว่าพันธุ์มันจะเป็นสีขาวจริงๆแล้วเวลามันสุก มันก็จะออก ส้มๆนะคะ ส้มๆชมพูชมพู ใช่ไหมเนาะ หวานนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันนะคะ เราปล่อยมันตามธรรมชาติ ลูกมันก็เลย ไม่งามพอสมควรนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้จากสวนเรานะคะ จากสวนเราน่าจะประมาณสักเกือบสามกิโลนะคะ ดูเชอรี่เปรี้ยวค่ะ อันนี้ให้ดูเชอรี่เปรี้ยวอีกต้นหนึ่งของเรานะคะ สุกแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเนี่ยค่ะ จะเป็น แดงๆแบบนี้นะคะ ต้นเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นประมาณนี้ นะคะ ถามว่านกกินไหม นกไม่กินค่ะ เพราะว่ามันเปรี้ยวมากเลย เปรี้ยวเหมือนมะนาวเลยค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ คนปลูกอยู่นี่ How is taste?
Sour.
<laughs> โอ้
Yeah.
อันเนี้ยเขาก็ไปทำเหล้านะคะ เอาไปทำเหล้ากัน หรือว่าถ้าถ้าทำแยมเนี่ยก็ยังแบบ
Good for cherry liquor.
อืม เอาไปทำเหล้ากันค่ะ ทำเหล้าเชอรี่ค่ะ แต่ถ้าแบบ ใครที่มันมีเยอะจัดแล้วเอามากินกับพริกน้ำปลานะคะ แล้วก็ทำเหมือนกินกับ มะม่วง น้ำปลาหวานนะ เหมือนเหมือนกันเลยค่ะ แบบ รสชาติแบบนั้นเลย มันเพราะว่ามัน เป็นของเปรี้ยวที่คนไทยชอบกินเนาะ เนี่ยค่ะ มันเปรี้ยวขนาดมะนาวอะค่ะ เป็นพี่น้องกับมะนาวได้เลยอะค่ะ นะคะ นกเนี่ยค่ะ ปกตินกเนี่ยเราจะไม่ทันมันเลยนะคะว่า มันจะกินก่อนเรา แต่เนี่ยถ้าเป็นพันธุ์เชอร์รี่พันธุ์นี้นะคะ ไม่ต้องห่วง เพราะว่ามันไม่กินเลย มันรู้นะคะว่าต้นไหนแบบเปรี้ยวต้นไหนแบบหวานนะคะ นกที่นี่เยอะมากเลยค่ะ เพราะว่า เขาแบบ ไม่ได้ล่ามันเหมือนเหมือนไทยนะคะ เหมือนไทย นี่ค่ะแบบนี้ นี่ค่ะ มีอีกต้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ต้นนั้นก็แบบ เยอะเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เชอร์รี่เปรี้ยวเหมือนกัน ดูลำต้นมันค่ะ ไม่ได้ใหญ่ มากเลยนะคะ นกไม่แตะเลยค่ะ ถ้าเป็น ธรรมดานะคะ หมดค่ะ เกลี้ยง เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ลูกไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ อาจจะไม่เท่านิ้วโป้ง นิ้ว เอ่อ นิ้วโป้งเราเลยเนาะ แต่ว่ารสชาติความเปรี้ยวระดับเปรี้ยวนะคะ สิบเต็มสิบนะคะ เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันค่ะ ทดลองว่า สุกหรือยัง เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันค่ะ เราปลูกมันตาม ธรรมชาติจริงๆ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ใส่ทั้งปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยเคมีนะคะ ถ้าอย่างนั้นนั้นมันน่าจะต้นใหญ่กว่านี้เพราะว่า มันหลายปีแล้วค่ะ เกือบสิบปีแล้วต้นนี้ค่ะ แต่ว่า ยังแบบต้นเล็กๆค่ะ สวนเราข้างล่างเนี่ยค่ะ สวนข้างล่างเนี่ยเราปลูกผลไม้นะคะ แต่ว่า มัน บางปีก็ติดลูกเยอะ บางปีก็ติดลูกน้อย อันนี้แอปเปิลค่ะ แอปเปิล ลงไปนู่นต้น แอปริคอตค่ะ ที่เป็นลูกสีเหลืองๆส้มๆอะค่ะ นะคะ แต่ต้นนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บค่ะ เพราะว่ามันสุกแล้วนะคะ อันนี้ก็แอปเปิลเหมือนกันค่ะ ต้นนู่นก็เชอร์รี่ ซื้อมาปลูกหมดเลยนะคะ ซื้อมาปลูกทั้งนั้นเลย แต่ว่า ถ้าเป็นภาคของเราเนี่ยเขาเรียกภาคกลางเนาะ ภาคกลางก็คือแถว แถว อ่า บราชอฟค่ะ แถวบราชอฟนะคะ ภาคกลางแล้วทีเนี้ยมันจะปลูกที่ปลูกได้ง่ายสุดก็จะมีเชอร์รี่ มีแอปเปิลนะคะ ถ้าเป็นผลไม้เนาะ แล้วก็ เอ่อ ลูกพีชเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นลูกแพรเนี่ย เอ่อ ก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่ามันแล้วแต่ภาคเหมือนบ้านเรานะที่ปลูกอะไรแล้วเหมาะในการปลูกอะนะคะ ปลูกได้แต่อาจจะแบบไม่อร่อยหรือติดยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละ ก็เหมือนกันเลยกับบ้านเรา อันนี้มันหนักนะคะ เราต้องเก็บแล้วแหละ เพราะว่าลูกมันสุกแล้ว ถ้าลูกมันสุกอะค่ะ มันจะเป็นช้ำแบบแดงช้ำๆแบบนี้นะคะ แดงช้ำๆแบบนี้ นี่คือสุกแล้ว แต่ถ้ามันยังเป็นสีแบบแบบนี้ยังยังไม่สุกนะคะ เขานิยมทำไปทำเหล้าค่ะ ถ้าเป็นเชอร์รี่เปรี้ยวนะคะ มันมีเชอร์รี่ป่าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเนาะ นี่ค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเชอร์รี่หวานนะคะ ที่ไม่ไม่เปรี้ยวเนี่ย เรามาไม่ทันมันหรอกค่ะ นกมันกินเห็นไหมคะ มันก็จะกินเหลือแต่แบบนี้ แล้วเนี่ยค่ะ นกมันกินนะคะ นี่ค่ะ อีกผลงานของมันนะคะ มันกินนะคะ เนี่ยค่ะ มันกิน เห็นไหมคะเนี่ย นี่ค่ะ มันจะเหลือไว้แต่เม็ด <laughs> ที่ตุดที่ที่ที่ติดนะคะ ที่ติดติด เอ่อ ติดขั้วแบบนี้ค่ะนะคะ เนี่ยนะคะ ไม่ทันมันนะคะ มันจะรู้ดีมากเลย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นเชอร์รี่ป่านะคะ ที่มันเกิดเอง และตัวนั้นก็เป็นเชอร์รี่ป่า แต่ว่าพวกเนี้ยเขาจะหวานนะคะ เขาจะหวานแล้วก็ทำเหล้าเหล้าเหล้าเชอร์รี่นะอร่อยมากแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูลูกมันนะคะ เนี่ยค่ะเชอร์รี่ป่า เห็นไหมคะ เวลามันสุกมันก็จะดำๆเนาะ เนี่ยค่ะ อีกที่แบบหนึ่ง แต่ลูกเล็กมากเลยนะคะ ก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าเราเอาปุ๋ยมาใส่มันน่ะ บำรุงมันดีๆนะมันน่าจะลูกใหญ่กว่านี้อะค่ะ มันอะไรก็ตามถ้ามันพอปุ๋ยพอน้ำคิดว่ามันน่าจะลูกโตกว่านี้ในระดับหนึ่งอะค่ะ นี่ค่ะ เล็กมากเลยค่ะ เท่าประมาณนิ้วก้อยเราเนี่ยค่ะนะคะ อันนี้สุกแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราว่าจะเริ่มเก็บแล้ว เอาไปทำเหล้านะคะ เอาไปทำเหล้า เดี๋ยวให้ดูนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ อุ้ยเดี๋ยวนะคะ ไม่ค่อยชัดเนาะ เนี่ยค่ะ จะดูแบบนี้ นี่ค่ะ เราอยู่บ้านนอกนะคะ มันก็เลยจะมี เอ่อ ต้นไม้เยอะนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนมีที่มีทางก็เขาก็จะปลูกผักปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ใบหญ้าไปอย่างนี้แหละค่ะ ปลูกผักผลไม้ไปนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะต้องเก็บค่ะ เนี่ยค่ะ อีกกิ่งหนึ่งเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อีกกิ่งหนึ่ง เป็นแบบนี้นะคะ ลูกเล็กค่ะ ลูกเล็ก ไม่เหมือนเชอรี่ที่เราซื้อมาปลูกเนาะ อันเนี้ยมันเป็นเชอรี่ป่าแล้วเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ แต่ทำเหล้าเนี่ย โอ้โคตรแซ่บเลยค่ะ เพราะมันจะออกหวานๆเปรี้ยวๆอะค่ะ หวานๆอมเปรี้ยวนะคะ นี่ค่ะ นี่ต้นใหญ่ของมันนะคะ ลูกปีนี้ก็ลูกน่าจะทำเหล้าได้เยอะอยู่ หลายลิตรอยู่นะคะ คิดว่า นี่ค่ะ บนต้นมันนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แต่รู้สึกว่าต้นเนี้ยมันเป็นต้นแม่ของต้นตะกี้นะคะ เพราะว่าพวกเชอรี่หรือพวกผลไม้พวกถ้ามัน เอ่อ เกิดเองนะคะ เวลารากมันลอยไปถึงไหนนะ มันก็จะเกิดเป็นลำต้นขึ้นมาใหม่นะคะ มันก็เลยต้นนี้เป็นต้นแม่ ลูกมันก็เลยจะใหญ่กว่าต้นตะกี้นิดนึงนะคะ ปีนี้ดกแฮะ เพราะว่าบางปีถ้ามันน้อยอะค่ะ แล้วที่อื่นเขาก็ไม่มีผลไม้เหมือนกันน่ะ นกมันอะ ถ้าต้นไหนมันดกนกมันก็จะมารุมกินนะคะ แต่ปีนี้ยังไม่เห็นนกกิน เราจะต้องเก็บเชอรี่พรุ่งนี้แล้วค่ะ เพราะว่าจะได้ก่อนนกมันนะคะ เดี๋ยวนกมันจะจัดการก่อนเรา เนี่ยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเราเก็บเนาะ ว่ามันได้เยอะขนาดไหนนะคะ อัปเดตให้ดูค่ะ อันนี้เชอรี่ป่านะคะ ที่เราเคยถ่ายให้ดูเนาะ ตอนที่มันเป็นดอกอะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้สุกแล้วนะคะ สุกแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หวานมากเลยนะคะ อันเนี้ยที่เราขุดมาปลูกนะคะ อันเนี้ยเป็นเชอรี่ป่าก็จริง แต่ว่ามันอยู่โน่นอยู่ขอบชายป่านะคะ เราก็เลยขุดมาปลูกนะคะ ได้ผลผลิตดีเลยค่ะ ต้นนี้เพิ่งจะประมาณสักสองปีนะคะ ที่เพราะว่าตอนที่ขุดมานั้นยังต้นเล็กๆอยู่นะคะ แต่ว่ามันเหมือนมันจะไม่สบายนะคะ ดูมดมาทำรังนะคะ เราจะต้องมาจัดการช่วยเหลือมันเนาะ นี่ค่ะลูกมัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว ดูต้นไม่ใหญ่นะคะ ประมาณนี้ ต้นนั้นก็มีลูกแล้วค่ะ ติดลูกแล้ว เพิ่งจะเห็นผลผลิตปีนี้นะคะ เพิ่งจะเห็นผลผลิตปีนี้ ปีที่แล้วก็ยังไม่ติดลูกเนาะ เนี่ยค่ะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่เกิดเองตามธรรมชาติเวลานำมาปลูกอะค่ะ มัน มันง่ายในการรักษาหรือเติบโตนะคะ แต่ถ้าเราซื้อมาปลูกเนี่ยยากมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวเก็บเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้เนาะ วันนี้ภารกิจของเราก็คือเก็บเชอรี่ค่ะ ว่าจะไปเก็บเชอรี่ป่าก่อนนะคะ ที่จะใช้ทำเหล้าเพราะว่ามันสุกเต็มที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินลงไปนะคะ วันนี้ไม่ค่อยแดดจัดสักเท่าไหร่ไม่เพราะว่า เออมันมีไอ้นั่นค่ะ มันมีฝนนะคะเมื่อวาน มันมีฝนเมื่อวานค่ะ อากาศโอเคเลยค่ะ ไม่ร้อนเกินไปเนาะ ขนาดแต่ก่อนนะคะ สมัยสิบปีที่แล้วที่ดิฉันมาอยู่เนาะ สวนเราเนี่ย อยู่ท้ายสุดแล้ว จะเงียบสุดแล้ว แล้วก็จะมีบ้านหลังหนึ่งถัดของเราไป ตอนเนี้ยทุกคนเริ่มมาซื้อที่ใกล้ๆ ถัดๆลงไปข้างล่างนะคะ เริ่มมีผู้คนเยอะมากขึ้น อันนี้ก็ต้องเก็บนะคะ ที่เราให้ดูเมื่อวานเนาะ เพราะว่าเชอรี่ก็มีลูกเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะที่เห็นเป็นลูกๆอยู่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ มันเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ มันจะต้องเอามือรองนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ ที่เราจะเก็บก็คือต้นต้นใหญ่ต้นนี้ค่ะ ที่กิ่งมันออกมาตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ กระป๋องแล้วก็บันไดนะคะ บันไดที่ใช้เก็บเนาะ สุกเต็มที่แล้วค่ะ แสดงว่านกมันต้องไปกินฝั่งอื่นก่อนแน่เลย มันก็เลยยังแบบเหลือเยอะอยู่ฝั่งเรานะคะ อุ้ย เนี่ยค่ะ บันไดนะคะ ที่เราจะใช้ขึ้นไปนะคะ ถ้าจะเข้าไปที่ต้นมันก็ต้องเอาบันไดอีกตัวหนึ่งนะคะ ขึ้นไป อีกขั้นหนึ่ง ตอนนี้ก็ยังพอแบบยื้อได้ ยื้อได้แบบนี้นะคะ นะคะ ถือว่าปีนี้ดกกว่าทุกปีที่เคยเห็นมาเลยนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ได้กินแหละ เพราะว่าแต่ละปีเนี่ยมันอยู่ที่ว่า บางช่วงนะคะ ช่วงที่มันออกดอกเหมือนแบบอากาศมันไม่ปกติอะค่ะ คือมันออกดอกแล้วยังมีหิมะนะคะ หลงฤดูอะมาตกลงมาแล้วก็ชะล้างเกสรมัน มันก็ไม่ได้ผลผลิตเนาะ มันก็ปีนั้นก็ไม่ว่าจะเป็นเชอร์รี่เล็กเชอร์รี่ป่าหรือเชอร์รี่ที่เขาปลูกค่ะ ก็ผลผลิตไม่ดีราคาก็แพง ผลไม้ก็แพงเนาะ แต่ว่าปีนี้เนี่ย หิมะมันตกต้องตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็ไม่หลงฤดูเหมือนหลายๆปีที่ผ่านมานะคะ แต่ดิฉันน่ะชอบเชอร์รี่นี้มากเลย เพราะว่ามันหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ คือหวานมากกว่าเปรี้ยวนั่นแหละ แต่ว่าแล้วเวลามันเอาไปทำแยมทำเหล้าทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รสชาติมันดีค่ะ ดี มันรสชาติแตกต่างจากเชอร์รี่ที่เราปลูกกันนะคะ เนาะ ถ้า ถ้าเราเก็บได้เราก็จะถ่ายให้ดูนะคะ ว่าได้เยอะขนาดไหน แต่ว่าวันนี้คงเก็บได้ไม่หมดนะคะ ต้องเก็บพรุ่งนี้ต่อเนาะ ผลไม้แบบนี้ก็เลี้ยงนกเลี้ยงหนูไปด้วยค่ะ เพราะว่าพวกสัตว์ต่างๆเนาะ มันก็อยู่กับมนุษย์เรามันก็กินพวกนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าได้เยอะขนาดไหนนะคะ
Mm. ครับ Like pain. See? Pain.
อืม Yeah. How is this?
Sweet.
<laughs> It's good harvest, huh, this year.
ครับ
ต้นไม่ใหญ่อะค่ะ ดูต้นมัน พอแบบยื้อได้ค่ะ แต่ว่าถ้าสูงๆก็ต้องใช้บันไดขึ้นไปเก็บเนาะค่ะ
Mm. Very sad.
อือฮึ
Eat.
Thank you. First name. <laughs>
It's not water.
ได้มาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณสามกิโลค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นต้นใหญ่นะคะ เก็บที่อยู่ตามกิ่งมันข้างนอกเนาะ ลูกเล็กมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เท่ากับนิ้วก้อยเราเนี่ยค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ก็เลยเก็บได้เยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าต้องไปเก็บอีกนะคะ ลูกเล็กๆเองค่ะ ดูดู ดูเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะใส่ โอ้ หกออกมาข้างนอก เราจะเอาน้ำตาลนะคะ เอาน้ำตาลใส่หมักนะคะ เป็นการหมัก
Put sugar.
หนู นี่ค่ะ ใส่ทางนี้ต้องไปเก็บมาเพิ่มนะคะ เพราะว่ายังไม่หมดเนาะ ต้องใส่น้ำตาลเป็นชั้นๆไปค่ะ เอาเชอร์รี่ลงแล้วก็ใส่น้ำตาลลง อือฮึ นี่ค่ะ Only half
Mm.
ประมาณครึ่งกิโลนะคะ แล้วเราไปเก็บมาใหม่แล้วก็ใส่เชอร์รี่อีกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลอีกทำเป็นชั้นๆๆไปนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันป้องกัน ต้องใส่น้ำตาลลงไป แบบนี้เพื่อให้แบบมันซึมได้ดีอะค่ะ แล้วก็ เวลาเก็บมาต้องใส่เลย เพราะว่าป้องกันการเน่าของเชอร์รี่ค่ะ หลังจากนั้นจะต้องมี หมักไปสัก น่าจะประมาณสักกี่อาทิตย์ค่ะ แล้วก็เอาเหล้า เก้าสิบห้า ดีกรีมาใส่นะคะ เราจะไปเก็บเชอร์รี่เปรี้ยวนะคะ เอามาหมักผสมรวมกับ เชอร์รี่ป่าที่เราเก็บมา หมักเหล้านะคะ หมักเหล้าเชอร์รี่ ถ้ามันสุกอะค่ะ มันแค่แบบ จับจับที่ขั้วมันนะคะ มันก็จะหลุดเลยนะคะ ต้องเอาขั้วมันออกนะคะ ต้องเอาแต่ลูกมันเนาะ no no
Yeah, yeah.
ต้นเล็กเห็นไหมคะ ต้นไม่ได้ใหญ่เนาะ แต่ว่าต้นนี้ได้ผลผลิตได้ติดลูกหลายปีแล้วค่ะ แล้วก็ เออ มันเปรี้ยวมากเลยนะคะ ทีนี้มันก็เลย นกมันก็เลยแบบไม่มากินเนาะ ต้นนี้ยืนก็เก็บได้แล้วนะคะ เพราะว่า ต้นมันเตี้ยนะคะ ความเปรี้ยวระดับสิบเต็มสิบนะคะ เปรี้ยวมากเลย เนี่ยค่ะ อันเนี้ย ที่เห็นเขาจะเอาไปดองนะคะ เอาไปดองแบบ ที่กิ่งติดไปกับกิ่งมันนะคะ เวลาเราเห็นเขาประดับตามค็อกเทลอะค่ะ เขาจะแบบ ทำแบบนี้ค่ะ ที่มันมีกิ่งมันด้วย ก้านมันเนาะ ขั้วมันนะคะ นะคะ เขาจะไปทำแบบนี้เนาะ
Wow, very good. Ne? Mm.
เศร้าเหรอฮะ
Mm. It's well done.
อือฮึ มามาเก็บเชอรี่กันค่ะ
Sour cherry.
ชาเริ่มเจอเชอรี่เปรี้ยว มันเปรี้ยวจนแบบมัน มันเปรี้ยวจนมันพูดไม่แบบไม่ชัดแล้วค่ะ มันเปรี้ยวมากเลยค่ะ
Good for liquor. Good for liquor. Yeah.
เดี๋ยวว่ามันเหมาะสำหรับในการทำ
Uh,
เหล้าค่ะ
What group?
หนึ่งต้นค่ะที่เราเก็บเนาะ เหมือนลูกเอ่อมะเขือเทศ <laughs> มะเขือเทศเชอรี่ เหมือนมะเขือเทศเชอรี่เลยค่ะ เชอรี่ป่าค่ะ อันนี้เราขุดมาปลูกนะคะ ติดลูกแล้วค่ะ เพิ่งจะได้ลูก เพิ่งจะติดลูกปีนี้เนาะ ได้ผลผลิตปีนี้ค่ะ เชอรี่ป่าเขาเอาไปทำเหล้านะคะ เอาไปทำเหล้ากัน รสชาติออกหวานๆ เปรี้ยวๆค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ เป็นแบบนี้
พามาดูสตรอเบอรี่ป่าค่ะ ใครเคยเห็นไหม เนี่ยค่ะ ใบจะเป็นแบบนี้นะคะ ใบจะเป็นแบบนี้ ดูลูกมันค่ะ ลูกมันจะเป็นแบบนี้ เหมือนสตอรี่ สตรอเบอรี่บ้านเราอะค่ะ แต่ลูกเล็กนะคะ เท่ากับนิ้วก้อยเราเนาะ นี่ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆ รสชาติก็ออกหวานๆ เปรี้ยวๆหน่อยนึงนะคะ เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ เป็นสตรอเบอรี่ป่าเนาะ แต่ถ้ามันถูกปุ๋ยอะค่ะ มันก็จะลูกใหญ่กว่านี้ น่าจะเท่ากับนิ้ว นิ้ว นิ้วโป้งเลยนะคะ เพราะว่าเห็นมีสวนข้างๆค่ะ เขาแบบหว่านปุ๋ยแล้ว มันโดน เนี่ย มันไปกระจายถึงสตรอเบอรี่ป่าแล้วลูกใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นสิ่งที่เด็กๆเขาชอบเดินหากินกันนะคะ ตาม เอ่อ ข้างๆบ้านเพราะมันจะเกิดขึ้นเองเนาะ เด็กก็จะชอบเดินแล้วก็เก็บกินสตรอเบอรี่กัน รสชาติดีค่ะ นี่ค่ะ สตรอเบอรี่ป่านะคะ
นี่ค่ะ เชอร์รี่นะคะ เชอร์รี่หมักกับน้ำตาลนะคะ เชอร์รี่ประมาณยี่สิบกิโล น้ำตาลสี่โลนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะให้มันรสชาติมันหวานแล้วก็ เอ่อ เหล้ามัน เขาเรียกว่าอะไรคะ ที่แบบ รสชาติมันเข้มข้นนะคะ เออ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้เนาะ หมักใส่ ถังแบบนี้นะคะ ถังเนี่ยประมาณสามสิบลิตรนะคะ แต่ว่า เชอร์รี่ประมาณยี่สิบนะคะ ยี่สิบกิโล นี่ค่ะ เหล้าขาวที่ใช้หมักกับเชอร์รี่นะคะ เก้าสิบหกดีกรีนะคะ ขวดละ สองร้อยเลค่ะ ก็คูณแปดบาทเข้าไปนะคะ เอามาสองขวดนะคะ เพราะว่า เราเอามาเผื่อไว้ เผื่อว่าจะเอารสชาติแบบ เมาแบบ เข้มข้นหรือว่าเอาแบบนั่นนะคะ เอาแบบแล้วแต่เรานะคะ ความหวานหรือว่าแอลกอฮอล์ระดับแอลกอฮอล์เนี่ย แล้วแต่เราว่าเราจะใส่มากน้อยขนาดไหนนะคะ